ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับขอบคุณครับ ให้ปรับค่าได้แค่720เอาอีกแล้วเหรอ refresh หายไหม ทวิตมันจะเป็นปัญหาอะไรอะ refresh หาย refresh หายครับ refresh หาย refresh หายนะ refresh หาย refresh กันก่อนนะครับ refresh หายนะ refresh หายนะครับ580ปกตินะ แต่ทีนี้ต่างวันไหนไปมาแล้ว ขายได้หลังตี 3เหรอ แสดงว่าวันนี้พี่เข้มมันเลี้ยงไปแล้วเหรอ โอ้โหมีนักร้องอีกแล้วอันเนี้ย ตังกูหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย ไปถ่ายมาเป็นไงบอกก็ spoil ดิไม่ได้ รอดูคลิปดิ บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณเรดคงครับ ให้ผมเข้ามาเลี้ยงนี่เฉยๆ โอ้มีแต่คนมีคู่ อ้าวนาฬิกาเต็มแล้วก็คือยังไงต่อเอาไปขายยังไงอะ
ครับ
เสียงใครสวัสดีครับพี่อะไรวะ
ยินดีต้อนรับ
กดคลิกขวาขาย 3,000 30,000 300,000 ขาย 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 ไข่วาเดนเอาแล้วมึงไปกันใหญ่แล้วมึงไปกันใหญ่แล้ว มีตังค์ให้นักร้องให้ตัวกูบ้างเหอะไอสัตว์ ให้จังเลยนักร้องอ่ะ เอาค้าง อ๋อไม่ใช่อันนี้ ปักไข่ ปัก30 นาที เราก็เริ่มเลี้ยงใหม่วันนี้ได้เลยดิ วะ อ้าวทำไมมันกด E ไม่ได้วะ
โจ๊ก
ครับไม่กินว่าไง
มาเลี้ยงพับเหรอ
อ๋อผมเพิ่งขายไปอ่ะมันต้องซื้ออีก5 ตัวมันตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตัวละ70,000กว่า
ยินดีต้อนรับ
ซื้อหมายถึงว่ามีขายหรือเปล่า
ช่วงนี้ ช่วงนี้ของราคามันขึ้นนะโจ๊ก
ราคาขึ้นอีกแล้ว
ลอง ใช่ลองโพสต์รับดูสิ ของราคาขึ้นทุกอย่างเลย
ราคาขึ้น เติมแม่งเลยราคาขึ้น
เอ็งจะซื้อเหรอ
อะไรขึ้นบ้างอ่ะ
กล่องตีอีเทอร์ ชาโดเจมก็ทุกอย่างในตลาดเลยโจ๊ก WHAT PUFF ก็ขึ้น อาหารก็ขึ้น
ขึ้นอีกแล้วเหรอ ช่วงกอบโกยเอาไงดี ขึ้นทุกอย่างอาหารก็ขึ้นเนาะ
ใช่ ตอนนี้กล่องตีประมาณ หมื่นเอ้ย190,000ก็ขายออก
กล่องเตรียมวุธเท่าไหร่กล่องเตรียมวุธอ่ะ
ฮะ
กล่องเตรียมวุธขายได้เท่าไหร่ครับกล่องเตรียมวุธ
กล่องตีอาวุธ 200,000ขายก็ออก
200,000ออกด้วยเหรอ นี่
เองจะมาขายเหรอ
เอาอีกแล้ว แบบขอคิดก่อนแป๊บนึง
เหมือนตอนนี้ทุกคนมีเงินอะแต่ไม่มีของ
ยินดีต้อนรับ
คิดนานหุ้นตก อะไรไม่ได้เท่าไหร่บ้างนะ Fighting Pack เดี๋ยวคนดูช่วยแต่พี่เติมไปก่อน กล้าพูด กล้าพูดเดี๋ยวคนดูช่วย ออสพับผู้ช่วย power puff ผู้ช่วยในการฟาร์มระยะเวลา7วันไอ้ power puff นี่มันทำยังไงหมายถึงว่ามันใช้ยังไงรู้หรือเปล่า
Power Puff เหรอ
ใช่ครับถูกต้อง
Power Puff ถ้าสมมติว่าเองเติมมาเองต้องยืนในเมืองอะดิ มันครึ่งชั่วโมงได้หนึ่งใบเข้าตัวเลยเหมือนเพเช็คอะ
เอาไงดีวะ
พี่แนะนำว่าถ้าเองไม่ค่อยอยู่ในเมืองอะอย่าเอาเลย Power Puff อะ ถ้าสมมติเอง
Fighting Pack
ซื้อเป็นกล่องตีแล้วก็เอามาขายคนอื่นเองจะได้เงินเยอะกว่าแล้วก็มีของเล่นด้วย
มีของเล่นด้วยเหรอ ของเล่นเราเยอะอยู่แล้วใช้เมื่อไหร่หมดก็ไม่รู้เนี่ยของเล่นเราอะ
แต่รอบที่แล้วเองก็เติมไปไม่ใช่หรอ ของเล่นเองก็เอามาขายตลาดก็ได้นี่ แค่ราคาต่ำกว่าในร้านค้าเอง สัก500อะไรเงี้ยก็น่าจะมีคนซื้อแล้ว
ไม่เติมเราจะไม่เติม ไม่เติมตามมือ
หึ
เอาเปล่าผมพูดไปเรื่อย รับพับให้หน่อยดิอยากเอามาเลี้ยงใหม่อ่ะวันนี้มันขายหมดแล้วอ่ะ
เอาห้าตัวเหรอ
ใช่ครับเอา5ตัวเมื่อกี้รับไม่มีคนขายเลยอ่ะ โทษก่อน
ได้
พี่ติด story นั่นจะเข้าดึกวันนี้พี่ติดตลอดแหละพี่เข้มพี่ติดนู่นนี่นั่นตลอดอ่ะ พี่ติดตลอดแหละ
ยินดีต้อนรับ
อุ้ยแต่ถ้าเติมประมาณ50,000นี่น่ามีประมาณ100 ล้าน2999ได้ 8M หรอ2999ได้ 8M ถ้า30กล่อง30คูณ8โอ้โห 90,240 ล้าน แต่
ยินดีต้อนรับ
พอละ เราจะไม่เติม โดยเลยนะเอาไปเดินเน็ตสาวร้องเพลงเดี๋ยวกูตบปาก ตังก็ตังกูให้กูเป็นนู่นนี่นั่นเขาอีก ช่วยออกก็ไม่ช่วย เงินเราเยอะแล้วของก็มีแล้วถูกพอแล้วพอแล้วมีคนเป็นหนี้เราอีกเยอะแยะเนี่ย ไม่เห็นมีคนทักมาขายเลยอ่ะ
เองรับเดทเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่ผมไม่ได้ใส่ราคาไปอ่ะ
มีคนทักมาบอกสองตัว เขาถามว่า80,000ได้ไหม
ทำไมมันขายแพงจังอ่ะ
ไหวไหม ราคามันขึ้นอ่ะ
ขายแพงไปหรือเปล่า มันขึ้นหมดเลยเหรอ
มีคนมีอีกคนนึงทักมาตัวละ90,000อ่ะ หรือเองจะรับ
ยินดีต้อนรับ
90,000
80,000ไปก่อน
แล้วมันทำยังไงถึงได้อะแบบว่าไม่ต้องไปนั่นเองอะทำไงอะ
ก็ต้องฟาร์มรอบเมือง
ฟาร์มรอบเมือง
ใช่
ฟาร์มรอบเมืองแล้วไงต่อ
ฟาร์มรอบเมืองแล้วก็บัตร eco อีก 25ใบก็จะได้ห้าตัว
บัตร eco บัตร eco ใบละเท่าไหร่อ่ะ
ตัวละ ตอนนี้คนรับ eco 5,000อะยังไม่มีคนขายเลย
ฟาร์มรอบเมืองบัตร eco เฮ้ยถามในบอลดีกว่ามีใครมีวัดพับขายบ้างเอา5ตัวมีหรือเปล่า
ต้องคนรับเลยน่าจะไม่มี
พับคืออะไรอ่ะ
ไม่อยากคนทักมา
โอ้ยนิกทำไมนายพูดอย่างนี้วะ
วัดพับไง
ไม่ทำงานทำการบ้างหรือไงนี่ฉันเพิ่งขายไปเนี่ยคือแบบ5ตัวได้ตั้ง1.5 ล้าน
อ๋อ
ไม่แล้วทำไมวันนี้โจ๊กเพิ่งมา
ไม่คือเพิ่งขายเมื่อกี้มาขายวัดพับแบบมันต้องเลี้ยงใหม่อ่ะเข้าใจหรือเปล่า
ไม่แล้วเมื่อวานโจ๊กมาไหม
ไอ้อะ
เมื่อวานก็มา
มาตอนไหน
แต่งโจใครเลี้ยงให้
เมื่อวานมาตอน4 โมงเย็นมั้ง เลี้ยงเองดิจะไม่คนอื่นเลี้ยงทำไมอ่ะ
ใคร
ใช่เหรอเลี้ยงเองด้วยเหรอมัน
ใครเลี้ยง
เออเลี้ยงเองดิมันเข้ามารีละรอบเองอ่ะเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงยังไง อ่ะมันเลี้ยงยังไงมันเลี้ยงยังไง
มันก็แค่เข้ามาให้อาหารหลังลีแค่นั้นเองแล้วก็มีของให้รับรายวันเฮ้ยอันนี้ดูถูกนั่นเนี่ย
เลี้ยงกดเวลาให้อาหารให้ยังไง
ก็กดที่บวกไง
กด <laughs> กดที่บวกอะไร
แล้ว เราต้อง
ให้อาหารน่ะ
หม่ำไหมต้องวัดพับหม่ำไหม
ให้เต็มหลอด 2 นาทีให้ได้1 ครั้ง
อ๋อโอเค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 อันนี้ถือว่ารู้จริงนะโอเคโอเค
เฮ้ยดูถูกกันนั่นเนี่ย
มาไง
โอเค
วันหนึ่งให้กี่ครั้งอ่ะ
จำมาจำมา
เอาจำมา
จำมาจำ
ให้
เอา
มา
กี่ครั้งอ่ะวันหนึ่งอ่ะ
จำมา ถามใครมาเปล่าวันนี้
วันหนึ่งโจ๊กให้กี่ครั้ง
โจ๊กอยากฟาร์มไหมโจ๊ก
หนึ่งให้กี่ครั้ง
แม่งไม่มองระบุจัดเลยวะ
เลย
เฮ้ย
มาให้กี่ครั้งอันนี้
วันหนึ่งให้แค่ครั้งเดียวให้เต็มหลอดสีชมพูเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเต็มเต็มหลอดอะเต็มหลอดอะเต็มหลอดตัวหนึ่งอะกี่ครั้ง
เต็มหลอดให้3 ครั้ง
ฮะ
เฮ้ยก็ให้3 ครั้งจริงอ่ะทำไมอ่ะ
สามครั้งอะไร
สามครั้ง
มันอาจจะมีเพื่อนเขาหวังดีมาให้ก่อนไงแล้วเราก็ให้อีก3
โอเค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 รู้จริงอันนี้รู้จริง
ครั้งไงอ่ะ
อ่ะรู้อ่ะโอเคเรารู้อ่ะรู้จริง
อ๋อ
แต่จริงๆมัน
มีคนมาให้ก่อน
อ่ะโอเคโอเค
ให้ต้องให้ 5 ครั้งเข้าใจหรือเปล่า
โอเค
อ๋อ
วันแรกให้สามน้อง
โอเคโอเค
วันแรกให้
มีคนหวัง
วัน
3 เว้ยวันแรกให้3
ดี
เออ
เออวันต่อต่อ
ยังไม่ได้ว่า
วันต่อ
ไปให้ห้า
อะไรเลย
มาให้5เพราะว่าหลอดวันแรกตอนเลี้ยงอ่ะมันมีมาให้2
โอเค
ทีแล้วเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อโอเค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 
โอเค
รู้จริงรู้จริง
เอ้ยแต่วันอื่นมีคนหวังดีมาให้สองครั้งไว้ก่อนเหรอแล้วโจ๊กให้อีกสามเหรอ
ใช่เพราะว่าแบ่งอาหารไว้ไงมันจะได้ไม่เข้าเนื้อเฮ้ยมันรับไม่ได้เลยมันทำไงอ่ะ
โอเคโอเคของจริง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 
มีแต่คนเขาได้ประมาณ 8-9 หมื่นนนนะถ้าเอง
เออมาเมื่อกี้
ทำไมราคามันขึ้นไปขนาดนั้นน่ะ
ไปทำ เหมือนตอนนี้ทุกคนมีแต่เงินอะแต่ไม่มีของ
โดนเส้นกันจัดโดนเส้นกันจัด
ไอ้ดาวอะไรอ่ะใช้รถเจมเหรอ
มันก็เลยราคาขึ้นหมดเลย
หลุดแล้ว
ดาววะใช้รถเจมเหรอ
หรือว่า
นี่เขาขายวอลพาก็แพงเลยอ่ะมันไป 90,000แล้วหรอ
เองก็ไปถ่ายคนที่เขาไปฟาร์มดิ
นั่นดิ
ไอ้ได้ยินไหมเนี่ยไกลเหรอ
พี่ผมมาพบเหมืองทำยังไงพี่ไม่เป็นไร
อะไรวะ
เอาเปล่า
เร็ว
เอาไหมใช้รถเจมอ่ะ
เองก็เดินไปว่าพี่ชายพอจะมี
ไม่เป็นไรได้ผมพบเหมืองละ
ซากุระหรือมีของรอบเมืองให้ผมไหม แล้วเองก็มาคาบวัดพับไม่ต้องฟาร์มเองด้วย
คือแบบมันยังไงนะขอมันขั้นตอนยังไงนะมันขั้นตอนยังไงนะขออีกทีนึง
เฮ้ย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 
ใช้บัตรอีโคห้าใบอีโคห้าใบก็
โจ๊ก
แล้ว
ค่อยไปถ่ายคนอื่นก็ได้
ฟาร์มรอบเมืองกี่รอบนะหมายถึงว่า
ฟาร์มห้ารอบ
ฟาร์ม 5 รอบเลยเหรอ
เต็มตัวห้ารอบ ใช่เต็มตัวห้ารอบ
แล้วบัตรไอ้บัตร eco มันเอามาจากไหนอะ
ก็ขายรอบเมือง ขายครบสิ
ขายรอบเมือง
ใช่ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
สี่สิบอัน
40 อัน
แล้วก็จะได้บัตรใบหนึ่ง ก็เอาง่ายๆเองรับบัตรอีโคแล้วก็ไปทำรอบเมืองมาเองห้ารอบอาจจะดีกว่า
ยินดีต้อนรับ
มีคนทักมาบอกขายตัวละ90,000เอาไหม
ของพี่มันได้80,000อะ ก็เหมือนมันคูณสองอะราคา เพราะจริงๆตัวหนึ่งอะมันแค่ประมาณ60,000กว่าบาทถ้าทำเองอะนะคิดเป็นตีราคา
ทำไม่ 60,000
ใช่
อุ้ยพวกนี้มัน กินตังค์นี่หว่า
เจ็ดมาเอาวอลพร้อมดิ
มาดิมา
มีคนได้แกล้งขายให้4 ตัว
ขายเท่าไหร่
ก็บอกผมบอกไป80,000อ่ะ
80,000ยังไงก็มีคนเอาอยู่แล้ว เพราะเหมือนราคามันเพิ่งเริ่มขึ้นมาช่วงนี้นั่นแหละขายพับมันออกง่าย
เออมันขาดหนึ่งตัวมันขาดหนึ่งตัวพี่กินหาให้ดูตัวหนึ่งดิ
พี่ มีตัวหนึ่ง
งั้นผมซื้อพี่ตัวหนึ่งตกลงหรือเปล่า
เอามา75,000ก็ได้เองกระเป๋าแหละ
เอาผมกระเป๋า1351
พี่กระเป๋า998
ได้แล้วไม่ง้อแค่นั้น ไม่ขาดเราฟักแล้ว เอาเหรอเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมไปฟักไข่ตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรออีกครึ่งชั่วโมงก็มาดูไง
มันจะครึ่งชั่วโมงแล้วไหนนิดเดียวเองอ่ะถ้ากับผมซื้อแค่3เอ้ยซื้อแค่3ตัวอีก3 ตัวติดหรือเปล่า
ไอ้โจ๊ก
นี่มือขวามันดิมือขวามันดิมือขวามันดิ
เฮ้ยรู้ได้ไงอยู่ตรงนี้วะเฮ้ย
มันอยู่
ไม่มาเนี่ยไอ้บินมันพามา
ไม่มีใครรู้เมาไข่เมาไข่ใช่เมาไข่
ไอ้บินมันพา
เอาเ
พอดี
มา
จ้าอะไรอ่ะ
ไม่ใครขายบอสพับให้
วัดพับ
ทำ
โจ๊ก
ต้องพับต้องพับมีไหม5
อะไรอ่ะ
ตัวให้ก้อนเลี้ยง
ไม่เนี่ยเพิ่งรับมันเนี่ยกำลังรับอยู่เนี่ย
มีอีก5 ตัวไหมล่ะโจ๊ก
เนี่ยมันจะได้ลองก้อนมันจะได้ลองไง
มีอีก5 ตัว
ตอนนี้วอลพับประมาณ 8-9
เดี๋ยวไปหารับด้วยไปหารับด้วยมัน
เออไปหารับ
หมื่นนะครับ
ตัวเท่าไหร่ครับมันตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ8-9 หมื่น 80,000ผมรับได้ตัว80,000แกะไอเอกสารทะเบียนของพอร์ตแล้วก็เดี๋ยวเอา
โอ้โห โจ๊ก ยังมีไหม
มาถึงมีแล้วครับ แล้วก็เอาเลย
มีตังค์อ่ะ
ไม่ยี่ตังอ่ะมี
ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวไปหามาเลี้ยงตัวละ80,000ใช่ไหม
ถูกต้องตัวละ80,000
โอเคไปบินไปเพื่อน โจ๊กอย่าไปกวนมันเลย
โอ้ยทนเหรอ
เฮ้ยไปกลัวอะไรอยู่กับหญิง
ว่านะ มันอยู่กับหญิงอ่ะอย่ายุ่งกับมันเลย
โอ้
คนหนึ่งเข้าใจผิดอีก
ถ้าเองฟักมันจะได้ทั้งชามหรือไม่ก็อาจจะได้วัดพับก็ได้นะหรือไม่ก็จะได้กล่องตี
เอาเล่มถ่ายสำเนาไว้ แล้วก็เก็บ
มันแล้วแต่ดวงอะ
เดี๋ยวไอ้ป้ายทะเบียน999เดี๋ยวไว้แต่งห้องเพราะว่าเรามี2ชุด อันนี้ไอ้ขอ ไอ้นี่มาใหม่ ขอเก็บมา อันนี้มันมีโอกาสได้เท่าไหร่นะหมายถึงมีโอกาสได้5ตัวไปดูเวลาแป๊บนึง
ไม่ได้แค่ตัวเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวมันครึ่งทางแล้วอีกแป๊บเดียวเอง
โอเคเองน่าจะฟักพร้อมพี่แหละ ไข่ฟองหนึ่งจะได้บางคนก็ได้กล่องตีบางคนก็ได้ชาโดว์เจมบางคนก็ได้วัดพับ
ส่วนที่ต้องส่งคืน
ยินดีต้อนรับ
ที่ต้องส่งคืนมีเล่มแดงป้ายแดง หนึ่งดูก่อน
ยินดีต้อนรับ
เออใช่ปะลองดูดิ999ป่ะ ที่ต้องส่งคืนมีแป๊บนึงที่อะไรอยู่ไหนวะ ที่ต้องส่งคืนมีป้ายแดง2ป้ายเราห่อไปแล้วข้างล่างจำได้ปะ อยู่บนนั่นนะแล้วก็เล่มป้ายแดง เดี๋ยวให้ส่งไปในนี้ เล่มป้ายแดงอยู่ห้อง ที่รักใช่ปะ เล่มป้ายแดง อยู่ เล่มป้ายแดงอยู่ในห้องเขาเป็นคนไว้เอง อยู่ในห้องไปหาเลย
เลขอะไรพี่โจ๊กเลขอะไร
เอาเลขกระเป๋า1351ไม่ใช่เล่มอยู่เนี่ย
272
272ใช่หรือเปล่า84 30
ใช่ ฮะ
300,000ถ้วน
โอ้โห
อืม ก็84 30ทำไมอ่ะโอ้ยยา
มันไม่ถูกมันไม่ถูกนะ
ถามท่านอะไรอ่ะ
มัน38หรือเปล่า
อะไรนะ เออเอาไป 30นั่นดีละ
38 ไง วิ ไม่อ่ะ38ได้ไหมอ่ะ
เออ ใช่ป่าวะไหนดูก่อนว่าใช่ไหม
พี่กิน
อืม
ใช่ไหมใช่เล่มพอร์ตไหม
ว่าไง
84เป็นเท่าไหร่พี่
ฮะ ไม่ได้มีคันเดียวเหรอ
84 เป็น
191 197
32
เท่าไหร่
ลองไปดูก่อนใช่ไหม
32,000เอ้ย 332,000
ครับทุกคนมาเก็บเองอ่ะถ้าลืม
เออ 32
84 30ตกเลขหรือเปล่าเนี่ย
32
งั้นเราฟังพร้อมกันอ่ะเลขเป๋าเลขเป๋า ไม่ไปกินเมื่อกี้เขาเหลี่ยมผมอ่ะเขาบอก84
272
38อ่ะ
ใช่เหรอ
เขาบอก30อ่ะพี่ เฮ้ของครับ
พี่เชื่อใครได้บ้างเนี่ย
เราฟังทีเดียวถูกหรือเปล่า
เองมีห้าตัวเองก็เอาลงเลย
เออผมมี5ตัวแล้วนี่หว่า
แล้วก็ยืนรอให้อาหารไปประมาณ6 นาทีไข่เองก็น่าจะฟักพอดี
เพิ่มฟาร์ม เพิ่มฟาร์ม
สาวคนใหม่เหรอ
ไม่ใช่แฟนพี่เข้ม
โจ๊กหมูโจ๊กหมูอยู่ไหมครับ
อยู่ครับว่าไง
ได้น้องวัดพับยัง
ได้แล้วแต่เอาอีกมีอีกหรือเปล่า
มีคนมาขายให้ผมเต็มเลยอะเอาอีกกี่ตัวนะ
เอามาเอามาอีก10 20ตัว
ระวังเรทมันลงนะเว้ย
ไม่มีลงผมจะบอกให้มีแต่ขึ้นซื้อเก็บไว้เลย
ใช่หรอ
เออซื้อเก็บไว้เลย
ผมถามให้นะครับว่ามีกี่ตัว
ส่วนใหญ่พี่ไม่เสียตังค์ซื้ออะดิพี่ทำเอง
spoil อะไรมันเป็นการคาดการณ์ของผม รับอีกไอ้สัตว์มา
โจ๊กหมูครับ
ครับว่า
มีเขามี20ตัวโจ๊กเอาเปล่า
เอาหมด 20ตัวเอาหมดเอาหมดเลยเอาหมดเลยตัวละ80,000ใช่หรือเปล่า
80,000นะ80,000 นะโอเค
มา นี่มานี่
เองเอาหมดเลยเหรอ
เจอกันเลเวลล่างนะ
เลเวลล่างเลยเหรอ ผมอยู่ที่ฟาร์มอ่ะมาให้ที่ฟาร์มได้หรือเปล่า
เบลท่าเรือ อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมรับไว้ให้ก่อนก็ได้
มันน่าจะเต็มตัวนะน้อง
อ๋อมันเต็มตัวเหรอแป๊บนึงพี่คินเลขกระเป๋า
ได้
เป๋า 998
มันเก็บได้ 10ตัวโจ๊กในตัว
ใช่ใช่มันต้องมาเก็บที่เลเวลนะ
ผมฝากพี่หน่อยนะเดี๋ยวผมมา
ฮะ
ฝากให้อาหารเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวเอาอาหารมาให้ด้วย เดี๋ยวเลเวลล่างฉันเลยเปล่ากำลังไปนะ
ได้ครับได้ครับ
ไม่คือระยะเวลาในการฟาร์มรอบเมืองกับส่วนต่างวัดพับหนึ่งตัวที่เขาบวกกำไรเพิ่มมาในกรณีที่เขาทำงานข่าวเพื่อที่จะมาขายให้ผู้คนเนี่ย rate ราคาตรงนั้นน่ะส่วนต่างเอาไปทำอีเทอร์หรืออย่างอื่นน่ะได้เงินที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นราคา rate ตอนนี้คือมันเป็นราคาที่รับได้เพราะว่าคนที่ เขาฟาร์มเพื่อที่จะมาขายเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงในส่วนตรงกำไรเพิ่มเติมหรอกเพราะว่าเขาแค่ขายของ eco กับนู่นนี่นั่นเขาก็เพียงพอแล้ว เข้าใจปะ